เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ อืมชมบรรยากาศเงียบๆอันเหงา เด็ด <laughs> นะครับผมบรรยากาศเงียบๆกับตอนกลางคืนกับรถวิ่งไปมานะผมโอ้โห โอ้โหผมจะแอคทำไมมาผม ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอารถเกรดนะผมปรับหน้าดินให้มันเรียบๆนะผมเพื่อที่จะให้ภารกิจมันสำเร็จนะครับผมผมขี้เกียจไปเอา อ่าผมขี้เกียจไปซื้อหินอีกครับผมซึ่งภารกิจนี้มันก็น่าจะเสร็จครับผมถ้าแต่ว่าถ้าเราใช้เงินมันก็ อ๋อจะเสร็จไวกว่านี้ครับผมแต่ถ้าเราไม่ใช้เงินมันก็ ต้องดันเอาผม <laughs> นะผมนี่อันนี้อันนี้อันนี้ทำแบบไม่ใช้เงินนะเนี่ยอันนี้ทำแบบไม่ใช้เงินนะผม แหมโอ้โหบรรยากาศมันเงียบเหงาซะเหลือเกินเนาะกับบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยโอเคผมผมก็จะดันนะผม ดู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  ถามเอ่อถามว่าเอาเกรดเดอร์ได้ไหมมันก็ใช้ได้ผมแต่ว่าเกรดเดอร์จะ มันจะไม่คล่องแคล่วว่องไวอ่ะเออเหมือนรถเกรดอ่ะนี่ครับผมก็รถเกรดก็ดันไปผมวือที่จริงอ่ะหินมันพอนะหินมันพอนะผมแต่ว่า แค่มันมันเป็นบางที่มันก็เป็นเนินบางที่มันก็เป็นเอ่อหลุมนะผมบางที่มันก็ไม่พอนะผมก็เลยเป็นแบบนี้นะซึ่งเราใช้รถเกรดในการดันมาก็แล้วเสร็จครับผมน่าจะเสร็จนะ นั่นไงเห็นไหมไม่ยากเลยเลยนะผมยื้อจะลงไปทำไมเนี่ยลูกพี่ โอเคผมนี่เรียบร้อยผมนะก็ประมาณนี้แหละนะผม ก็ ทีนี้ก็บดครับผมนะแต่ว่าผมจะไม่บดนะผมจะเอา ขุดบ่อขุมทรัพย์ครับผมนะ เอ่อซึ่งเราเอ่อเขาบอกว่าให้ไปแก้ไขตรงนู้นนะผมซึ่งเราเขาจะขุดบริเวณตรงนู้นอีกนะผมทุกคนนะ เอ่อเขาบอกว่าให้เอาแมคโครไปขุดบริเวณฝั่งนู้นอีกนะผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม แหมนู่นนะผมอ่าหลังต้นไม้นู่นนะผมนะผมไอ้ไม่ใช่หลังต้นไม้ข้างต้นไม้ผมนะผมไป นู่นแหละครับนู่นตรงนู้นเลยนะผม ไปกันเลยดีกว่าตึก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 ไปกันเลยไปกันเลย ตึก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 ไปกันเลยโอ้โหช่วงเอ่อนี้แมคโครก็ได้ทำงานอีกครับผมซึ่งตึกเราก็สร้างเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ อู้นี่ไง <laughs> อันนี้อันนี้คือภายในตึกนะนี่อันนี้คือภายในตึกนะนี่ โอ้โหนะผม ก็บอกกวานไปผมนะผมไปเดินเดินเดินตึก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 โอ้โดนต้นไม้เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็ เดี๋ยวต้นไม้เขาก็ล้มอีกหรอก <laughs> นะผมก็ขุดสระว่ายน้ำผมนะเออเดินมาเดินมาตึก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 โอ้โหซึ่งแบบว่า อือมาแม่นี่ครับผม ประเด็นที่เราจะทำก็คือไอ้นี้ครับผมตูดจะติดหรือเปล่าวะตูดจะติดต้นไม้หรือเปล่าวะ โอ้โหไม่เหลือว่ะ เฮ้ยเอาไงดีวะทุกคน อืมเอาไงดีวะมันติดต้นไม้มันตูดมันติดต้นไม้โอ้โหแล้วอันนี้ก็ติดอีกโอ้ ติดบ่อยซะเหลือเกินเนาะ ซึ่งมันทำยากมากนะโอ้โหไม่เออสวิงมาฝั่งนี้ได้อยู่มั้งได้เปล่าโอ้ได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 ้นะผมได้ได้ได้ เอ่อแต่ว่าเราจะเอารถจอดไว้ตรงไหนเนี่ยสิเอาจอดเอามามาจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะมาจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะผม ก็รถพ่วงเอาคันเดิมผมนะคันนี้แหละเออผมเอาคันเดิมนี่แหละไปถอยไป อืมบู นโอ้โหคือแบบว่ามันเป็นรถเพลาเดียวมันก็เลยถอยยากนิดนึงนะครับ มันเป็นรถเพลาเดียวมันคือรถรถมันสั้นไงรถมันสั้นนะผมนะครับ แม่โอเคโอเคมาบืนบืนถ้าถ้าใช้รถยาวมันก็ถอยดีผมถอยไวนะ โอเคผมรับมันต่อเลยผมนะผม บอกผมทราบครับผมนะผม แต่แต่ปกคลิปจะเป็นไหนนะนะปกคลิปจะเป็นเอ่อ <laughs> รถไถนะผมรถไถนะเออนะผม แต่ว่า โอ้แต่ว่าภายในคลิปจะเป็นบอกผมทราบนะผมในยังไงล่ะ แหมโอเคผมล่ำกันแล้วผม โอ้ซึ่งมันขุดยากมากทุกคนครับเออเราจะชักล่องมาผมเราจะชักล่องมานะ มาหลักชักชักล่องมาแบบลึกๆเลยนะผมเออโอ้โหขุดยากจริงๆนะพื้นที่แคบครับผมพื้นที่แคบนะ ว้าวโอเคนะผมเอออย่าเทตกนะอย่าเทอย่าเทตกพื้นนะ ว้าวโอ้โห ซึ่งการทำงานก็ช้าไปด้วยผมการทำงานก็ช้าไปตามด้วยนะผม แม่ดึงมาดึงมาเออโอเคโอเคมานะผมปื้อยืดออกผม แม่ นี่ผมปื้อนี่ครับเทไปเรื่อยๆผมเทไปเรื่อยๆนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับผม แม่โอ้โหชื่อนี่ผมนี่ทำเป็นสระน้ำนิดนึงทำเป็นสระน้ำนิดนึงสระนี้ไม่พอสระนี้ไม่พอนะ โอ้โห สวิงยากมากครับ โอ้โหกลัวกลัวมันติดต้นไม้เนาะ แม่โอ้โหเอ้ยอย่าติดเด็ดอย่าอย่าดันลงดิเดี๋ยวมันติดนะผม ชื่อโอเคผมงัดขึ้นมาผมเออโอเคโอ้โห ดึงเข้ามาผมปั๊บนี่ โอ้โห ดูดูยกเออนี่ดิ ว้าวเออติดติดติดโอเคได้อยู่ผมได้อยู่นะ โอ้โหไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆนะจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วโอ้โห โอ้โหกี่มุงกี่นี่ โอ้แต่ละมุงกี่ใช้เวลานานมากผมแล้วก็ลำบากมากนะครับ เออแต่แต่ละรถมันก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อคือตอนนี้เขาจำกัดความลึกด้วยนะครับเออโอ้โห โอเคนะผมปื้อโอเคเทไปผมนะผมก็เออเต็มแล้วเต็มแล้วก็ขายเลยเดี๋ยวครับผม รออะไรผมหมื่นหกครับผมโอ้โห รถละหมื่นหกแต่ว่าพอเราซื้อสองหมื่นเอ็ดก็ผมพอเราซื้อนะซื้อไปซื้อที่ร้านนะสองหมื่นเอ็ดครับผมพอเราขายแม่งหมื่นหกอะไรวะ พอเราไปขายคืนหมื่นหกครับผมนะโอ้โหไม่ยุติธรรมเลยครับผม ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนอะพี่ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนอะไรของพี่แกครับเนี่ย อ่าโอเคผมขุดไปเรื่อยๆผมขุดไปเรื่อยๆนะ แวบหืมแวบโหชื่อได้ผม ซึ่งเราจะได้สองแสนไหมมันก็ไม่น่าจะได้ผม มันน่าจะหลายรถเกินนะผมปื้อโอเค โอ้โหเราต้องเงียนเราต้องมองขึ้นบนฟ้าด้วยนะเนี่ย โอ้โหซึ่งอ๋อปวดคอตายอ่ะทุกคนโอ้ ว้าวโหเราเรามาดูมองภายนอกกันบ้างนะว่ามันจะแคบขนาดไหนครับผม ชื่อนี่ผมหลังจากที่เราไปขุดปั๊บเอื้อมเอื้อมขึ้นไปเอื้อมไปขุดนะผมแล้วก็อ๋อไม่เต็มมุ้งกีอีกโอ้โหแล้วก็ยกขึ้นมาผมปื๊ดสวิงไปฝั่งโน้นนะผม แล้วก็ยืดออกไปผมเบื้องโอ้โห ซึ่งมันยากมากนะแล้วก็เทผมไม่แล้วก็ดึงกลับมาก็หดกลับปื๊บนี่ผม แล้วก็ยืดออกไปขุดโอ้โห ยากมากยากมากครับผมแต่ว่าก็สนุกดีผมสนุกดีนะตักพื้นในพื้นที่แคบๆครับผมปั๊บนี่ โอ้โหโอเคผมปื๊บโอเคแม่ นี่เป็นไงล่ะแม่ โอเคผม <laughs> โอ้เพลินดีนะเพลินดีนะเพลินดีนะแต่ว่ามันมันก็ท้าทายดีอ่ะเออเพราะว่ามันทำในที่แคบเนาะ ก็ระวังต้นไม้ถ้าไม่มีต้นไม้ต้นนี้ก็ทุกอย่างก็สบายอ่ะทุกคน นะผมก็ตอนนี้ก็เอ่อดินก็หมดแล้วผม ยืดเดี๋ยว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 มึงจะเกาะขึ้นทำไม ตูดกระดกครับผม <laughs> แม่โอเคยืดออกไปผมยืดอะนะยืดเลยนะยืดเลยนะยืดเลยนะ นะผมเทไปผมมือใช้หลายมุงกีเหมือนกันนะกว่าจะเต็มเนี่ย นะผมใช้หลายมุงกีเหมือนกันนะเอาฝั่งนี้ด้วยแล้วกันเนาะ จื้อโอเคผมป้า โอ้โหกว่าจะดึงเข้ามาถึง นะปื้อยืดออกไปอีกอ๋อ ก็ถามว่าทำงานลำบากไหมก็นิดนึงอ่ะนิดนึงนิดนึงนะผมนิดนึงแต่ว่าทำได้ไหมก็ทำได้ผม มันก็ไม่ได้แปลว่ามันทำไม่ได้นะครับ ชื่อเหนียวผมปื้อยืดออกไปผมนี่ยืดออกไปโคตรไกลเลยนะครับแล้วก็ดึงเข้ามาจนสุดครับผมดึงเข้ามาจนสุดนะครับ แม่เนี่ยจนพ้นอ่ะดึงเข้ามาจนพ้นอ่ะผมดึงเข้ามาจนพ้นนะ แล้วก็ดึงออกไปอีกจนสุดนะผมเพื่อนี่เพื่อจะไปเทดินใส่ดำนะผมโอ้เต็มแล้วผมรถที่สองผมโอ้โหช่างช่างลำบากแสนเข็ญซะเหลือเกินเนาะ นะผมรถที่สองนะอืมบอกผมซับทั้งทีผมเราจะไม่ขุดได้ไงล่ะ บอกผมซับทั้งทีผมปื้อโอเคแต่ว่าเรามาขุดฝั่งนี้นะเราขุดฝั่งนี้ผม แม่โอเคนะผมปื๊บนะผมบอกผมซับทั้งทีไม่ขุดได้ไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเราก็ขุดหมดนะผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเอ้าทำไมมันเทไม่ถูกอ่ะรถดำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหดูดิครึ่งครึ่งรถแล้วเนี่ยครึ่งรถแล้วเนี่ย โอ้โหอะไรของพี่แกครับนี่ครึ่งรถแล้วนะ โอ้โห แม่โอเคผมตักไปผม เอ้ยแม่โอเคนะผม ชื่อยาวไปผมยาวไปนะผมปื๊บดึง control เข้ามาว่าโอ้โห จะหักอะไรไปแท้ละบุงกีเนี่ยฮะบุงกี โอเคเออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละเออมันต้องงี้ อ๋อโอเคดึงไปแวบหืม ชื่อโอเคผมเทไปเรื่อยๆผมเทไปเรื่อยๆนะเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ ผมนี่แหละเหนื่อย ว้าวโอเคเราก็มาฝั่งนี้ผมปึ๊บจึ๊บลงไปนะครับ ว้าวโอ้โห control พี่แกนี่นิ่มมากเลยเนาะ control อ่ะ control แคทเนี่ยนิ่มมากเลยนะเนี่ยดูดูจากการขยับครับผมโคตรนิ่มอ่ะติ๊กดิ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 กโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าติดดิ นิ่มมากนะ control เนี่ยดูดิ ดูดูมันขยับดิ ปั๊บนี่ผมปึ๊บนะ โอ้อ๋อฝั่งนี้น่าจะเอาไม่ได้แล้วมั้งเอาตรงนี้เหรอตรงตรงนี้ไม่น่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ให้หมดเลยแล้วกันเนาะนี่มันน่าจะได้หลายวงกีอยู่นะผม อ๋อดึงมาดึงมามือโอเคนะผม น่าจะได้หลายรถหลายวงกีอยู่แหละเออไม่ โอเคนะผม ไม่โอเคเทไปเรื่อยๆผมนี่ครับอืม แวบนี่เป็นไงล่ะแวบ ค่อยๆผมค่อยๆทำไปผมค่อยๆทำไปนะ ค่อยๆขุดค่อยๆยกอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละเออนะก็ดูด้วยผมดูด้วยนะเดี๋ยวมันจะติดนะเดี๋ยวกระบอกจะแตกเอาเดี๋ยวสายจะแตกนะ ไอ้ชนต้นไม้ยุ่งยากอีกเออ เดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปขุดฝั่งนู้นนี่นะครับเดินข้ามไปขุดฝั่งนู้นนั่นนั่นนั่นเห็นไหมติดอีกแล้ว โอ้เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเราต้องเดินข้ามไปขุดฝั่งนู้นนะผม อ๋อคือเออฝั่งนี้มันหมดแล้วนี่หว่าเออโอเค หมดแล้วก็พอหมดแล้วก็พอนะฝั่งนี้นะ โอเคป้าโอ้โหดึงดึงปั้วขึ้นมาเลยเย้ยหางกระดกเลยนี่ ตูดกระดกแล้วเออโอ้ยพอเถอะพี่ ว้าวโอ้โห แม่นี่มุมมองภายนอกก็จะประมาณนี้ผมบื้อก็จะเป็นแบบนี้แหละ เย้ยโอ้โห เทได้นิดเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะขยับรถออกแล้วก็เราจะไปยืนฝั่งนู้นนะผมเราจะไปขุดฝั่งนู้นกันนะครับ เราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยอ่าสิบเอ็ดนาทีแล้วโอ้โห เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะผมโอ้โหสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ